สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่นะคะ เอ็มเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะได้รับคลิปนี้จากคนที่กำลังจะชวนคุณเข้าไปดูรูปแบบการทำตลาดออนไลน์ในยุคโควิด -19 ที่ชื่อว่างาน Passive Reborn online 9 เอ็มบอกเลยนะคะเพื่อนๆโชคดีมากๆเลยนะคะ วันนี้เอ็มขอเป็นตัวแทนของคนที่ส่งลิงก์นี้ให้คุณแล้วกันนะคะ ในการ preview เนื้อหาสั้นๆว่าในงาน Passive Reborn 9 เนี่ยจะให้ข้อมูลอะไรเราได้บ้าง เอ็มเชื่อว่าเราน่าจะได้ยินจากคนที่ส่งลิงก์ให้เราแล้วแหละว่างาน Passive Reborn online 9 เนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ให้เราตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนในขณะที่เราเนี่ย work from home แล้วก็พิเศษสุดๆนะคะ นอกเหนือจากวิธีการทำเงินทำธุรกิจแล้วนะคะ เรายังได้รับข้อมูล Exclusive สุดๆเลยนะคะ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วก็โภชนาการแบบถูกต้อง เพื่อทำให้เรามีภูมิคุ้มกันแล้วก็ร่างกายที่แข็งแรงกับคุณด้วยค่ะนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดเนื้อหาฟังลิงก์นี้ให้จบนะคะ เดี๋ยวเอ็ม preview เนื้อหาให้ฟังไปกันเลยค่ะ สำหรับงาน Passive Reborn 9 นะคะ ตามภาพที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ เอ็มบอกเลยนะคะว่าเห็นหน้า guest speaker กับชื่อทั้ง 4 ท่านนะคะโหตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เราจะได้รับฟังข้อมูลสุด Exclusive เลยนะคะจาก guest speaker ทั้ง 4 ท่าน มาดูคนแรกกันเลยนะคะ ว่าเป็นใครท่านแรกเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือคุณวันโชติกวันนะคะ CEO บริษัท Legacy นั่นเองนะคะ ท่านจะมาให้ความมั่นใจเลยนะคะ ต่อให้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะคะ ท่านก็ยัง support แล้วก็สนับสนุนการทำธุรกิจแบบมืออาชีพ ให้กับนักธุรกิจทุกคนบนตลาดออนไลน์ในวันนี้นะคะ ก็ในหัวข้อเลยนะคะ Legacy the Next Future 2021 นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ทางบริษัท Legacy เตรียมความพร้อมอะไรบ้างที่จะมา support โอกาสทางธุรกิจไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือออฟไลน์ โดยเฉพาะทางออนไลน์ในยุคนี้นะคะ เราเตรียมความพร้อมสนับสนุนแล้วก็แนวการคิดผลิตสินค้า แล้วก็แนวการคิดคอนเซปต์การทำธุรกิจทั้งหมด เราจะได้ฟังจากเจ้าของบริษัทก็คือคุณวันโชติกวันนั่นเอง เอ็มบอกเลยนะคะว่ามันทำให้เพื่อนๆนะคะ สามารถสร้างความมั่นใจได้ก่อนที่เราจะตัดสินใจเริ่มทำธุรกิจแน่นอนนะคะ แล้วก็ guest speaker คนที่2พอเราได้ความมั่นใจจากเจ้าของบริษัทแล้ว เอ็มบอกเลยนะคะ หลังจากนี้ถ้าเราจะพูดกันในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์ตลาดออนไลน์ตลาดสุขภาพรูปร่าง สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือความเป็นมืออาชีพนั่นคือความรู้นั่นเอง วันนี้นะคะเอ็มบอกเลยนะคะ คุ้มราคาค่าบัตรมากๆเลยนะคะ เราจะได้รับฟังการบรรยายความรู้ในการดูแลสุขภาพแบบ Exclusive เลยนะคะ ในหัวข้อ What to eat กินอย่างไรให้สุขภาพดีและให้ความสำคัญในเรื่องของโภชนาการกับการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบัน เอ็มว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆเลย เราจะได้ 2 ต่อเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราฟังคุณหมอป๊อปแล้วนัยยะสำคัญคือเราเข้าใจเราสามารถดูแลตัวเองกับครอบครัวให้ปลอดภัยได้ ให้ใช้ชีวิตให้ถูกหลักโภชนาการได้ และอีกต่อหนึ่งถ้าเรามีความเข้าใจแล้วเอ็มเชื่อว่าเราสามารถทำธุรกิจออนไลน์ในตลาดสุขภาพรูปร่างได้แบบมืออาชีพ เพราะเราจะสามารถแบ่งปันข้อมูลแบบถูกต้องแล้วก็ดูแลคนให้เป็นผลลัพธ์ได้แน่นอนนะคะ คุ้มมากๆเลย แล้วก็ guest speaker ท่านที่ 3 ก็คือโค้ชซิงปรินของเรานั่นเองนะคะ เป็นอีกหนึ่งไอดอลของเอมมี่เลยนะคะ เป็นผู้ชายหนึ่งคนที่เปลี่ยนจากผู้ชายอ้วน100 โลจนเป็นผู้ชายที่หุ่นดีที่สุดมีกล้ามแบบสุดปังตลอดศตวรรษเลยนะคะ หุ่นดีมากๆ วันนี้นะคุณโค้ชซิงก็จะเอาผลลัพธ์คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์รีบอนซึ่งเป็นสินค้าแบบชิ้นเอกของบริษัท Legacy ที่เราจะมาลุยกันทำตลาดออนไลน์กันนี่แหละค่ะ มาให้ดูผลลัพธ์ว่าสินค้าที่เรากำลังจะเริ่มทำธุรกิจเนี่ยมีคนใช้แล้วเป็นผลลัพธ์มากขนาดไหน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหุ่นเปลี่ยนตลาดแตกทำให้เกิดแบบความปังมากๆเลยนะคะ สามารถต่อยอดเป็นธุรกิจได้อย่างไรบ้าง เราจะเห็นผลลัพธ์มากมายเยอะแยะเลยนะคะ ในงานวันนั้นด้วยแล้วก็ผู้ชายหนุ่มตี๋หล่อคนนี้ไม่ใช่ใครเลยนะคะโค้ชดิเบิร์ตนั่นเองนะคะ ทุกคนฟังมาทั้ง3 guest แล้วหลายๆ คนรู้สึกว่าเอออยากทำแล้วนะน่าสนใจมากๆเลยแพลตฟอร์มออนไลน์ในตลาดสุขภาพรูปร่างเนี่ยแต่หลายคนแอบกังวลว่าไม่เคยทำออนไลน์ ไม่เคยทำธุรกิจ ไม่เคยทำตลาดสุขภาพรูปร่างจะทำได้ไหมไม่ต้องกังวลค่ะ วันนั้นน่ะคุณติเบิร์ตจะมาให้ข้อมูลเราเกี่ยวกับระบบในการสร้างธุรกิจออนไลน์ที่เราเรียกว่าโปรเจกต์ไขมันแลกเงินนั่นเองนะคะ คุณติเบิร์ตจะมาบอกเราทั้งหมดเลยว่า Legacy Support เรื่องของ System ทำให้เรา work from home ได้ง่ายขึ้น บนแพลตฟอร์มออนไลน์และสามารถสร้างธุรกิจได้ยังไงบ้างนะคะให้เปลี่ยนจากไขมันมาเป็นรายได้แม้กระทั่งเรา work from home นะแล้วสุดท้ายรายได้ก็จะมากขึ้นจนสามารถเป็น passive income ให้กับเพื่อนๆได้ โดยการใช้ System นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะจะอยู่ในงาน Passive Reborn 9 เอ็มบอกเลยนะคะจะอย่างไรก็ตามแต่วันนี้เอ็มบอกเลยนะคะว่าสถานการณ์ที่เราไม่ควรจะมีรายได้เพียงแค่ทางเดียวสถานการณ์ที่เราไม่ควรที่จะปล่อยให้ตัวเองเนี่ยสุขภาพแย่ เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเสมือนภาพที่เอ็มขึ้นตามจอนะคะ จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้ในบ้านเราเนี่ยมีหลอดไฟหลาย ๆ ดวงก็เปรียบเสมือนการที่เรามีรายได้หลาย ๆ ทางทุกอาชีพสำคัญหมดค่ะ แต่ถ้าเรามีหลาย ๆ อาชีพหลาย ๆ ช่องทางนำเข้าของเงินเข้าสู่ครอบครัวเราเอ็มว่ายุคนี้ปลอดภัยที่สุดนะคะ ก็พบกันนะคะในงาน Passive Reborn online 9 นะคะจัดขึ้นในวันที่ 8 สิงหาคมนะคะ ตรงกับวันอาทิตย์เลยเป็นวันหยุดด้วยนะคะ ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงจนถึงบ่าย3โมงครึ่งนะคะ เราฟังทาง Legacy Channel นะคะสะดวกมากๆ อยู่บ้านก็สามารถฟังโอกาสทางธุรกิจได้นะคะ เอ็มบอกเลยนะคะ โอกาสก็เหมือนไอติมนะ ถ้าไม่กินก็ละลายทิ้งหมดเลยนะคะ แล้วพบกันที่งาน Passive Reborn online 9 นะคะ สวัสดีค่ะ